สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นตัวกางเกงวอร์มค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นลายข้าง หรือว่าลายข้างเยอะๆก็ว่าได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะลูกค้าค่ะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะ ราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบห้า บาทนะคะ อ่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตรอลูกค้าเราขอเจ็ดท่านวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นอารมณ์ชอบเลขเจ็ดอ่ะเจ็ดลูกค้าจ๋าชอบเลขเจ็ดมากเจ็ดท่านแล้วใช่ไหมคะสวัสดีลูกค้าเจ็ดท่านนะตอนนี้หมวดนี้เป็นเกงวอร์มลายข้างวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพัน
เจ็ดค่ะ เจ็ดค่ะ เจ็ดค่ะ
โอ้ ลากยาวมาเลยนะคะ
สองห้าหกสี่ค่ะลูกค้าจ๋าวันหวยออกวันรวยใครจะรวยชนะสี่ชนะสี่ลูกค้าจ๋าอ่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นวันแรกน้ำค่ะ
ค่ะ
โปรมาเร็วโปรมาแรงแซงทางโค้งโปรราคาพิเศษกระสอบนี้ปกติค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ในราคา หกพันห้าร้อย บาทเราไม่ขายนะสำหรับสมาชิกลูกค้าจ๋าเราขายในราคา สี่พันห้าร้อย บาทลดเลยลูกค้าจ๋า สองพัน บาทต่อกระสอบจากต้นทุนชิ้นหนึ่งสี่ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าบาทแล้วเหลือสามสิบเจ็ดบาทอยู่ๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเหลือสามสิบเจ็ดบาท พี่เอล
ยังไงคะ
อาดิดาสหนู
ค่ะ
คือไปเยอะมากลูกค้าจ๋าปลากี่ตัวแล้วฮึหนึ่ง
โอ้
สี่ค่ะ
โอ้
ยสี่ตัวตบมือแน่
สี่ตัว ปาด
เอาง่ายๆ หกพันห้าร้อย บาททางระบบบริษัทบัคของเราบ่ขาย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 ขาย สี่พันห้าร้อย
ใช่ค่ะสำหรับสมาชิก
ขายสี่พันห้าร้อย บาทสำหรับสมาชิกบัคจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโอ้ยอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้อาดิดาสอีกหนึ่งตัว
เอา
ป้า
อาดิดาสแล้วเจอพี่บ้าง
เอาตากล้องซูมให้หน่อย
เจอพี่บ้างเอาคือสิบจุ๊บ <laughs> F ก่อนได้ก่อนลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกบัคเช็คสิทธิ์ด่วนเป็นตั้งแต่สิบปีที่แล้วทุกวันนี้ก็เป็นคือเก่าเป็นตั้งแต่สิบสามปีที่แล้วซูมือนี่ก็เป็นคือเก่าระบบสมาชิกบัคลูกค้าจ๋าไม่มีวันหมดอายุลูกค้าจ๋าห้ามโอนมา
นุกไอละไอ ไอนีใช่ไหม
หกพันห้าร้อย บาทนะโอน สี่พันห้าร้อย บาทพอลดเลยทันที สองพัน บาทไม่ขอส่วนลดเราก็ลดให้โอนมา หกพันห้าร้อย เขียนได้ลูกค้าจ๋าเขียนได้ต้องโอนมา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ
อ่ะคุณนุละไอนี
คุณนุระไอนีนะคะไอไอยานีนะคะลูกค้าจะรับสองกระสอบ ไม่มั่นใจว่าคุณพี่รับเป็นกระสอบรีวิวไหมหรือว่าเป็นกระสอบใหม่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณพี่คะแจ้งมานิดนึงเนาะ
ค่ะ ใช่
ไม่แน่ใจว่าเป็นสมาชิกหรือยัง
ค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าเช็คสิด่วนอีกแบบหนึ่งถ้ายังไม่เป็นสมาชิกบัคลูกค้าจ๋าซื้อจากลูก
ซื้อสี่ลูกห้าลูกห้าลูก
สี่ห้าลูก ลูกค้าจ๋าขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วซื้อห้ากระสอบ สี่พันห้าร้อย บาทคูณห้า ลูกค้าจ๋าได้เลย ได้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทเลยทันทีอ่ะลูกค้าจ๋าเอาเอาโทรเลยด่วน เอาโทรเลยด่วน
ใช่ค่ะ
ยังไม่เคยซื้อโทรเลยด่วน ยังไม่เป็นสมาชิกบัคโทรเลยด่วน ถ้าเป็นสมาชิกบัคแล้วโอนยอด สี่พันห้าร้อย บาทพอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะ สี่พันห้าร้อย บาท ห้ากระสอบยอดเพียง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้าจ๋า
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทได้ห้ากระสอบค่ะลูกค้า
ห้าร้อยบาท ใช่ค่ะได้ห้ากระสอบได้ อาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋า
พี่ของพี่อันเดอร์
อะไรคะ
อยากดูไซส์มากอยากดูไซส์จริง
อ่ะ
อยากดูไซส์จริงจัง ลูกค้าจ๋างานเมกา ดูไซส์เด้อ อันนี้อันเดอร์ อันเดอร์ อันเดอร์ อันเดอร์ไซส์
ไกลไป
ไกลตะกล้องว่าไปไกลไป
ไปไปเกินเกินเกินนะคะเกิน
ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของอันเดอร์ แต่ว่า ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ไม่ต้องซีใช่ไหมคะน้ำค่ะ
ไม่ต้องสีค่ะลูกค้าจ๋า
เพราะเขามีเชือกให้ดึง อ่า มีเชือกให้ดึง เรื่องไซส์จะน้ำค่ะ
เรื่องไซส์คะๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าที่สำคัญตัวนี้เป็นกางเกงวอร์มส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเอวอ่า smock หรือเอวยังยืดนะคะลูกค้าจ๋าเขาก็จะใส่ด้วยกันได้นะคะ
ค่ะอ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
S ใส่ M M ใส่ L L ใส่
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล ได้นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ปกตินะไซส์บ้านเราค่ะลูกค้าจ๋าทั่วๆไปอาจจะมีใหญ่บ้างนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะปนมานะคะ
ใช่ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ แต่ว่าโปรโมชั่นของเราไม่มีเพียงรายการนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
มีเยอะมากเกือบสิบรายการลูกค้าจ๋าสามารถเลือกซื้อได้เลย ลูกค้าไม่ต้องรอนะ
Adidas ค่ะ
บอกว่าโปรโมชั่นเพิ่งคลอดวันนี้วันที่หนึ่งรอซื้อสิ้นเดือนก็ได้บ่แมนได้ลูกค้าจ๋าเข้าใจผิดนะโปรโมชั่นของเราบางรายการมีสิบลูก
โอ้โห ใช่ค่ะ
มียี่สิบลูก มีสามสิบลูก บางรายการนะหมดแล้วก็มี บางรายการสต็อกของเราหมดแล้วก็มีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นมายั่วๆเลยนะคะป้าแต่หนูชอบตัวนี้มากเลยอะ
คืนกำไรเยอะมาก
Adidas ป้า
แล้วเกรด A น้ำค่ะ อาดิดาสต้นทุน
ใช่ค่ะ
สามสิบเจ็ด บาทสำหรับสมาชิกบักป้าขายร้อยเก้าเก้า
ใช่ค่ะ ได้
สองร้อย
ได้
สองร้อยห้าสิบสามร้อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุน สามสิบเจ็ด บาทขาย สี่สิบบาทเลยตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเลยนะลูกค้าจ๋าไม่แนะนำนะไม่แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่พี่แอ๋วแจ้งร้อยขึ้นค่ะลูกค้าจ๋าร้อยขึ้นหรือว่าเอาเร็วเอาไวเลยแปดสิบ
อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แปดสิบเก้าสิบแต่หนูแนะนำว่าตัวไหนที่เป็นแบรนด์ลูกค้าจ๋าคัดแยกออกมาคัดแยกออกมาเลยนะขายต่างหากค่ะลูกค้าจ๋าตัวแบรนด์อาจจะขายตัวสองร้อย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
สามร้อยสี่ร้อยนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดนะคะแล้วแต่กลุ่มตลาดนะคะ
ได้จ้ะ ใช่ค่ะ อ่าได้เหมือนกันลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนนะลูกค้าที่สอบถามเข้ามาไม่มั่นใจว่าทักหาแอดมินแล้วหรือยังหรือเบอร์ที่หน้า
Adidas ค่ะ
Facebook ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถโทรได้เลยชอบเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นได้เลยโทรได้เลยนะลูกค้าจ๋าเผื่อแบบลูกค้าอยากได้ด่วนได้เร็วได้ไวนะคะคุ้มมากอ่ะแล้วช่วงนี้ลูกค้าจ๋าอากาศเย็นๆนะเอาไปสักนิดหรอกนะลูกค้าค่ะเป็นอีกหมวดที่เรื่องไซส์ไซส์บ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไซส์ M บ้างไซส์ L บ้างลูกค้าจ๋าไซส์ M ไซส์ L อูแบรนด์หลายแห้งอาดิดาสอ่ะโอ้ยอาดิดาส
แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะเลยค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะ
นะ สามรอบแล้วนะกับตัวนี้นะ
<laughs> เดี๋ยวระวังปากตะครุบดินนะเดี๋ยวค่ะ
น้ำค่ะ
อ่ะ
เรื่อง
ไม่หมายถึงล้มไง
อ๋อ
ล้มไง อ่ะ
อ่ะอาดิดาสอุ้ยอาดิดาสมีมาแชมเปี้ยนมีมาไนกี้มีมาอันเดอร์มีมาไอไอไอซอดไอซอดมีมานะคะ
อันนี้แชมเปี้ยน ใช่ค่ะ ใช่อู้ไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่าลูกค้าสอบถามมานะคะ ผ้าหนาไหมคะ
ผ้าหนาเป็นเป็นเนื้อวอร์มบานเท่าไหมจ้าลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อวอร์มเป็นเป็นกางเกงวอร์มทั่วๆไปแต่ถ้าว่าหนาไหมบางตัวอาจจะมีซับแต่ว่าอันนี้ไม่มีซับ
เอซิกค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่มีซับแต่ถ้าเกิดว่าเดินแบบอ่าที่เขาภาษาไทยเอ่ยมาอย่างที่กลางแดดนะนะคะอาจจะมีแบบเป็นเนื้อบางๆบ้างนะลูกค้าคะมีทั้งซับแบบนี้และไม่มีซับค่ะลูกค้าค่ะ
โปร่งแสงเหรอ
อาดิดาส
แต่ถ้าเราเราเป็นเนื้อวอร์มทั่วๆน่ะ
ใช่เนื้อความทั่วไปเลยค่ะ
มันไม่ใช่ผ้าหนานะมันไม่ใช่เนื้อผ้าสเวตเตอร์นะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าวอร์มมันมาลื่นๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจากใครที่สนใจสามารถ F ได้เลย ไม่แน่ใจว่าคุณพี่ที่ F มาสองกระสอบรับเป็นกระสอบรีวิว อ่า มีลูกค้ารับหมด
ลูกค้ารับหมดลูกค้ารับหมด
ลูกค้ารับหมด
อ่ะเดี๋ยวขอเช็คสต็อกสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจ๋าหนูจบไลฟ์เพียงเท่านี้ <laughs> อ่าต้องขอบพระคุณลูกค้าที่เหมาหมดต่อมือ
ประมาณ
ขอบคุณลูกค้าเหมาทุกกระสอบต่อมือ
ประมาณ
ตบมืออีกรอบสวัสดีค่ะลูกค้าค่ะไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้นะคะเดี๋ยว
เอาไปแล้ว อ๋อ
ป๊าดลูกค้าป๊า
สวยอ่ะ
ดอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าอาดิดาสค่ะ
ดูค่ะลูกค้าจ๋า แล้วไซส์นะเขาไซส์แบบว่า
พี่นงนุช ซีเอฟ กระสอบรีวิวนะคะ
อาดิดาสค่ะ
อะไรนะคะ
พี่นงนุช ซี เอฟ กระสอบรีวิว
ได้ไหมคะ
น่าจะ
ยังไม่มีคน F เนาะ
ใช่
อ่ะเอาให้พี่น้องนุชกระสอบหนึ่งตัวอย่างได้ไหมหรือว่าจะต้องอันพี่พี่เขาเหมาตัวอย่างด้วยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งอีกทีได้ไหม
อ่ะพี่น้องนุชค่ะเดี๋ยวอีกสักประมาณพี่น้องนุชค่ะเดี๋ยวอีกสักประมาณห้าห้านาทีโทร
อ๋อ เดี๋ยว
เพราะว่าสินค้าน่าจะไม่พอแล้วค่ะตอนนี้
พี่คนนี้เขาบอกว่าอีกกระสอบ แล้ว
ตอนนี้ของหมดของหมดมีลูกค้าเหมาทั้งตัวอย่างแล้วก็กระสอบใหม่แต่ว่าของพี่ดงนุชสักครู่เดี๋ยวโทรไปนะลูกค้าค่ะว่าจะได้กระสอบรีวิวหรือเปล่าสักครู่นะพี่ประมาณห้านาทีจบไลฟ์สด
แต่ว่าเดี๋ยวเป็นของพี่เอ่อคุณพี่ที่ F มาสองกระสอบก่อนรอบแรกได้ไปสองกระสอบใช่ค่ะ
อ๋อให้พี่เขาด้วยเอาง่ายๆเอาง่ายๆเดี๋ยวหนูทัวร์เฉลี่ยให้ให้พี่เขาก่อนอันที่ถามมาสองลูกได้ชัวร์แล้วก็พี่คนนั้นเหมาหมดเดี๋ยวถามตัวอย่างอีกรอบว่าพี่คนที่เหมาจะเอาหรือเปล่านะคะสักครู่นะคะพี่ว่าเราจบไลฟ์เลย อ่ะอ่ะขอโชว์แบบว่าแบรนด์เยอะๆหน่อยนิดนึงค่ะลูกค้าจะต้องขอบพระคุณลูกค้าที่ สี่ เอฟ นะลูกค้าค่ะอ่ะขอบพระคุณลูกค้าด้วยช่วงนี้น้ำแบรนด์เนาะ
ปาคือผ่านเลยคือผ่านเลยตอนนี้
ล่าสุดมีลูกค้าเหมาอ่ะคือผ่านเลยผ่านเลยเห็นแบรนด์เยอะลูกค้าจากโปรโมชั่นของเราไม่ไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะโปรโมชั่นของเราเยอะมากบางรายการหมดแล้วก็มีเหมือนหมวดนี้ลูกค้าจ๋าเอาไม่อยากบอกนะว่ามีกี่ลูกนะหลายลูกแห้งเด้อเพราะว่ามันหมดเร็วลูกค้าจ๋าโปรดีๆแบบนี้เราอยากคืนกำไรให้ลูกค้าลูกค้าจ๋าเนาะเอาไปขายดีๆแล้วมาซื้อใหม่นะคะ
คือ คือผ่านเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่เราแจ้งนะคะลูกค้าจ๋าเราโปรถึงสิ้นเดือนก็จริงแต่ว่าสินค้าเราไปเร็วหมดเร็วมากลูกค้าจ๋าอาหารนี้แชมเปี้ยนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะลูกค้าจ๋าป้าแชมเปี้ยนก็มา แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่สนใจโปรรายการอื่นนะคะรายการอื่นเรายังมีอีกเยอะนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สามารถซื้อสินค้าราคาปกติทั่วไปอ่ะให้ครบ สองหมื่น ได้เลย
ได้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 
ถ้าเป็นราคาปกติไม่อยู่ในรายการรายการโปรได้ลดด้วย หนึ่งพัน บาทหรือว่าจะซื้อสินค้าราคาโปรให้ครบ
ใช่ค่ะ
สองหมื่น เลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ เอาง่ายๆมีสอง step เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาใหม่ step แรกซื้อโปรให้ครบยอด สองหมื่น ได้ราคานี้เลย step สองยอดซื้ออะไรก็ได้ให้ครบ
ไนกี้ค่ะ
สองหมื่น ได้ลด หนึ่งพันบาท
ใช่ค่ะ
สอง step ค่ะลูกค้าจ๋าง่ายๆ ไม่รื้อต่อแล้ว เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นแต่ว่างามแฮงงามกระดอกกระเดียงงามผลงามโพงงามเหลืองงามหลายลูกค้าจ๋าไปแล้วเด้ออ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยแถบเยอะมากค่ะนะ
แถบเยอะเลย
แต่ว่าด้านล่างเรายังไม่รื้อนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปรื้ออีกรอบนะคะเอาโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะหมวดนี้เป็นกางเกงวอร์มเน้นเป็นลายข้างนะลูกค้าค่ะอาจจะบางตัวไม่มีลายข้างบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า บาทค่ะค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าจากปกติราคา หกพันห้าร้อย บาทไม่ขาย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 ไม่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 ขายลูกค้าจ๋ากระสอบนี้เราขายในราคา สี่พันห้าร้อย บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่งลูกค้าจ๋า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า บาทลดเหลือ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทเยอะๆค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะ เว็บไซต์ ไอ จี จะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ